สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Battlecraft ครับกับผมในบาร์ Hd Pixel Gamer นะครับโอเควันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ BTC นะครับหรือย่อมาจาก Baidu Thailand Copyright นะครับ เฮ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ละ Battlecraft PVP กันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาของมาก่อนนะผมหาของไม่ได้เยอะไงเลยไปเก็บเข้าคลังครับกลัวหายครับ กลัวปืนหายไงก็เลยไม่ได้ใช้อะไรเลยครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย โอเคเราปืนไปนี่ครับเอา M9 มาแล้วก็เอาลูกกระสุนมาครับ เอาสัก 2-3 แม็กแล้วกันครับ โอเคเรียบร้อย ไปเรียบร้อยครับเราได้ปืนแล้วครับจริงๆจะมีมีดนะมีดถือว่าดีมากครับแต่ว่าไม่เอาเนี่ยผมสงสัยอย่างนึงครับเฮ้ย ทำไมเลือดไม่ลดวะ เฮ้ยสุดยอดผมเป็นคนมีความสามารถไงเลือดไม่ลด แย่โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มออกจากเขต safe zone กันเลยดีกว่านะครับอยู่แต่ในนี้มันน่าเบื่อชีวิตไม่มีอะไรตื่นเต้นครับ เสียงจึกจึกจึกเยอะเหลือเกิน ส่วนวันนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือสามารถพูดได้ครับกด V ค้างนะเพื่อพูดนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะ โอเคกินน้ำเสร็จแล้วเตรียมให้ท่านเหล่านี้นะฟังเสียงหล่อๆของผมได้เลยนะ สวัสดีครับชาวโลกทั้งหลายเนี่ยวันนี้ครับเราก็อยู่กับพวกคุณนะครับไปแล้ว มันยิงผมนะแต่ยิงไม่ได้ครับ โอเคเราไปกันก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้ยิงทำไมวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้อันนี้จะมีระบบอยู่อย่างคืออะไร ต้องเรียกว่าไงเดี๋ยว ระบบบั๊กของเราคือตีอ่ะในเราเลือดไม่ลดอ่ะคือมันเป็นปกติของ safe zone เว้ยแต่มันมีสีแดงไง ซึ่งเลือดไม่ลดแต่มันมีสีแดงมันเป็นอะไรที่ไม่โคตรสมจริงเลยครับไม่สมจริงเลย ใช้เสียงมาเยอะเกิน ฟันเตี่ยแกเหรอเตี่ยแกเป็นนักฟันเหรอครับ อุ้ยขอโทษครับที่ว่าถึงเตี่ยครับขออภัยครับผมพูดเล่นๆเฉยๆนะครับ โอเคครับเมื่อเราออกมาถึงประมาณตรงนี้นะครับเล็งหน้าเขาไว้ครับ เล็งไว้ครับ ก็ต่อยหน้าเขาซะหีเล่นซะจอแดงเลยผมนี่เขินอายกันเลยทีเดียวนะครับจอแดง ไปดีกว่านะครับ ว้าว my god เข้าครับเข้า safe zone นะเกือบตายเนี่ยอุ้ย ไม่ได้กินฮ่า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  อ้าว
ยกมือยังไง
ยกมือขึ้นเหรอ ได้ครับได้ครับยกมือขึ้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อีแม่ง friendly ไอ้ friendly นี่ไง
ขึ้นเลยเนี่ย ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะ
มึงอะไปฆ่ามันเนี่ยไอ้รวมหายได้2,000
จริงๆนี่ผมถ่ายไปนิดนึงแล้วนะแต่ว่า ต้องบอกตรงๆเลยว่า เฟลนิดหน่อยนะครับ โอเคไปดีกว่านะครับ อาจจะมีบางช่วงที่ผมเงียบนะเพราะว่าตอนนี้ใช้เสียงเยอะมากนะครับแล้วก็ เพิ่งกินอะไรเสร็จมาแบบยังแน่นท้องอยู่เลยครับจุกเสียดแน่นท้องนะครับ ต้องเล่นน้ำกันเลยทีเดียวนะออกกำลังกายครับกีฬาคือยาวิเศษห้าให้
เข้าไป เล็งหัว
ใจเย็นๆนะครับผมเป็นบรรพชนคนไทยนะครับ มันเลงอย่างนี้นี่มันเตรียมฆ่าผมแน่ๆเลยนะ อ้าว 3 2 1 <laughs>
นี่ครับ
เตรียมไฟกันเลยนะครับในจุดนี้ เดี๋ยวจะไฟครับ เฮ้ยจุ๊บ มันเมฟเกิน วิจี๊ด จี๊ดกันเลยนะเนี่ยเฉียดเฉียด ไปฝึกมาใหม่เฮ้อ เตรียมตัว running เลยว่ะ run ละ run แล้วครับจะเล่นกับสาย sniper เดี่ยวดีกว่านะครับไม่ดีครับไม่ดีครับวิ่งขวาวิ่งซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาเป็นนักปล้นมืออาชีพนะครับเวลาลืมเติมน้ำใส่แก้วครับ งานหยาบกันแล้วครับเลือดไม่ up ด้วยเพราะตอนนี้อาหารหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือมันไม่มีอาหารให้กินอ่ะ <laughs> ปัญหา เขาบอกให้กด X ตอนวิ่งด้วย วู้กด X ตอนวิ่งโคตรเร็วครับขอบคุณมากครับคุณ วิเทอร์เกมนะที่คุณใช่ครับผมเล่นไม่เป็นครับ วู้ขอบคุณมากครับผมเล่นไม่เป็นเลยไปต่อดีกว่านะครับกด X ตอนวิ่งแล้วอย่างเร็วอะ เลดอะ <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้เลือดไม่อัพเลยครับแต่ไม่รู้ใครตามหลังผมอยู่หรือเปล่านะครับ เตรียมตัวเนี่ยครับแล้วก็ F5 ครับ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับรอดตัวไปวะ โอ้ยคิดว่าจะตายแล้วใน โอเคครับเราจะไปหาของในเมืองกันก่อนดีกว่านะครับ เรามีแค่ปืนกระบอกเดียวครับอย่าอยู่ใกล้ตรงเมืองครับเชื่อผมครับ ตัวใกล้ตรงเมืองแล้วคนมันเยอะเกินครับ โอเค กด R เพื่อเปลี่ยนลูกกระสุนนะครับหรือว่ากด R เพื่อเอาลูกกระสุนที่เกินออกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อย่ามานะเว้ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาของกันดีกว่านะครับของก็จะเป็นในรูปแบบกล่องครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย what the ทำไมมันไม่ตาย แอดเหรอมันโกงมันแฮกหรืออะไร ผมไม่น่าเลยครับ ถ้ารู้ว่ามันไม่มีของงี้ ไอคนเมื่อกี้หรือเปล่าที่ผมบอกโปร เฮ้ยช่างมันเถอะครับ โอ้ถ้าเปิดมาวันแรกเลยมีโปรอย่างนี้นี่ เริ่มไม่น่าเล่นแล้วนะครับ โอเคไปดีกว่า มันมีป้ายเหรอป้ายอะไรวะ หวัดดีจ้า Leave ออก safe zone นะออกจาก safe zone นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อย่างน้อยที่เราเอาปืนออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เอาไปเสียฟรีครับเอาไปให้เขาเอาไปเล่นๆนะอย่างน้อยเราก็ได้ของมา จับโปรได้ที่คุก หืม อ้าวแล้วโปรมันโง่ขนาดที่เดินไปที่คุกแล้วให้จับเลยเหรอ หรือว่าเขาเป็นคนดีเกิน ไม่รู้ว่าวิ่งเลยครับ ผมไม่มีของนะ ไม่มีของ มันติดรีบเกินครับเฮ้ย ผมว่ามีคนหนึ่งโปรรู้ไหมใคร ไอแอดมินไง <laughs> ไม่ใช่แหละแอดมินเขามีอำนาจของเขาอยู่แล้วครับไม่ได้ เฮ้ย อาจจะ เมื่อกี้ใครวิ่งวะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครวิ่งผ่านเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้าไปว่าอย่างเร็วอ่ะยิ่งกว่าโปร โอ้ my god ช่างมันเถอะครับไปดูดีกว่านะว่ามีอะไรแหลมๆเป็ดๆบ้างครับเปิดวันแรกอย่างเงี้ยแหละครับระบบเขาเพิ่ง Open Beta โค้ดเบตงเบต้าอะไรตาตาก็ได้ครับ แอดปรับง่ายให้ง่ายๆหน่อยนะ ง่ายทำไมอะครับ ง่ายมันก็ไม่ใช่เกมนี้สิครับปึ๊บปึ๊บ เฮ้อจึบเรียบร้อยโหอย่างเมฆครับนี่เรามาเล่นอะไรวะเนี่ยเล่น Battlecraft หรือเล่นพลากัว มันมีคนอะไรเรียกว่าปาร์คเอาพลากัว แบบเนี้ย ชายไอ้ชายใจเย็น
ผมถ้าคุณจะยิงผม ผมขอกระสุนหน่อยปืนนี้เป็นปืนที่ผมรักที่สุดนะ
รักที่สุดรักที่สุด
อย่ายิงผมนะอย่าฆ่าผมปืนนี้เป็นปืนที่ผมรักที่สุด ผมตายที่ปืนนี้ผมชีวิตผมจบเลย
เอือ
อุ้ยขอบคุณนะ
โอ้โหมีการช่วยเหลือกันด้วยครับ อย่าฆ่าผมเลย <laughs> มันเป็นปืนที่ผมรักที่สุดโอเค ก็ยังดีครับที่มันมีคนขอแล้วมันยังมีคนนำตามแสดงว่าเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดแบบว่าจะใจร้ายฆ่าแกงกันเลยก็เนาะ ก็ดีครับ แต่เสียงผมเนี่ยจะไปเลยครับเริ่มไม่ไหวเลยครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับอาจจะลงคลิปเป็นทอดๆช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะหายไปสักวันสองวันก็จะว่ากันนะครับเพราะว่า ไปทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินออกจาก safe zone ก่อนนี่ครับ โอเคครับผมเจอพวกคนมาอะไรอีกแล้วครับ มาเจอกับคุณชายครับปืนที่ผมรักที่สุดครับอ้าวคุณชายหายไปแล้วครับ มันเดินผ่านผมไปเลยครับ แสดงว่ามันไม่มีอาวุธครับ โอ้ อยู่เต็มเลยครับ แต่ไม่มีคนเมื่อกี้อยู่ครับ ถ้าทางเขาจะไปเลยครับโดนฆ่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ โอเคสวัสดีชาวโลก ที่นี่ได้โดนกำแพงล้อมไว้หมดแล้วโปรดมอบตัวซะดีๆ จะมอบตัวหรือไม่กำแพงล้อมไว้หมดแล้วนะ <laughs> กำแพงล้อม นั่นแหละจบครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ไม่กลัวอะไรหรอกใครโปรบอกนะ คือมันมีโปรวิ่งผ่านหน้าผมไปผมจะบอกไงวันนี้ต้องไปตัดคลิปก่อนใช่ไหมถึงจะบอกได้ เล่นอะไรวะ กำแพงล้อมไว้หมด ปล่อยเข้าไปครับอย่างที่เป็นครับ Let it go ดีกว่าครับเราจะเดินผ่านไป อย่างไม่สนอย่ามายิงผมก็ เฮ้ยไอเสียง
ร้ายเออใช่คุณว่าวะแม่งโหดร้าย
โหดร้ายเกิน
เอาปืนให้ผมดิ โอ้ยดูดิเหี้ยพูดจะพูด ผิดศีลเนี่ยโอ้ข้อไหนวะถามหน่อย
โอ้โหกลายเป็นงั้นไปนี่เล่นอะไรกันครับนี่เล่นแบบการร่วมมือกันใช้ชีวิตบนโลกซอมบี้หรือว่าฆ่ากันนะครับ
เล่นอะไร ผมเล่น เฮ้ย ไม่มีซอมบี้จะให้ฆ่าเราจะฆ่า
ใช่ครับแต่มันก็ต้องฆ่ากันเองดิครับ
นะไม่มีซอมบี้
ไปดีกว่าครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ฆ่ากันครับฆ่ากันเอง
เฮ้ยเจ้าเหือ
เอาไอ้เหี้ยฆ่ากันแล้ว
อ้าววับโอ้โหหลบซ้ายหลบขวาผมอยู่ได้ไงวะนี่มันอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้แต่ผมรอดเนี่ยขอปืนหน่อยนะ ไอ้สองปืนฉันไม่มีลูกกระสุนแล้วแกมาตำเตี่ยอะไร ฆ่ามันทีดี ถ้าผมจะอยู่แต่ตรงนี้มันคงไม่ได้เจริญไปไหนแล้วครับไปดีกว่าเนาะ ใช่ครับ นั่นแหละใช่ปูวิ่งไวใช่ โดนขังนานที่ไหนเท่าไหร่ครับแบนไปเลยครับ7-1 อาทิตย์ครับ โอ้โห หรือมันก็จ่ายเงินสนับสนุน server เขาก็ได้ปลดครับ ก็ดีๆครับเขาเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ครับได้เงินนี่ไงกล่อง โอ้โหลูกกระสุนอย่างเยอะครับ มีทุกลูกกระสุนครับยกเว้นลูกกระสุนที่ปืนที่ผมมีเนี่ยไอ้สอง เย่แล้วมีทุกปืนครับเข้าบ้านนี้แล้วกันครับ ใจเย็นๆเราเป็นคนไทยต้องทำใจเย็นเย็น Hello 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 โอเคครับรอดมาได้ไงวะเนี่ยถ้าทางเขายังไม่มีใจสู้ครับผมต้องเจอไอ้คนนี้แต่ไม่มีปืนเนี่ย Oh my god Oh my god Oh ใจเย็น ใจเย็นโอ้ยใจเย็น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  ไม่เย็นโอ้ไอ้สองใจเย็นหน่อยก็ได้นะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ เด็กคำหยาบคายเยอะครับก็ต้อง ทำใจนิดนึงครับเมื่อเขาทำอย่างนี้ไว้ครับก็ปล่อยเขาไปแล้วกันครับถ้าใครรับคำหยาบไม่ได้ครับ กดปิดเสียงเลยนะครับเพราะว่าไอเด็ก เวสนะครับมันมีเยอะครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงครับพอดีตรงสปาวพูดเยอะเหลือเกินรำคาญเหมือนกันไอชายแกปิดเสียงเธอถ้าแกไม่พูด อุ้ย รับไม่ได้แอดมินก็เอาแต่คำพูดคำว่า up to you you very much หรือไงโอ้ยแบน IP อย่าครับอย่าแบน IP ครับแบน IP มันก็แบนได้แค่ตอนเขายังไม่รีเน็ตครับพอเขารีเน็ตเขาก็เข้ามาใหม่แบนไปเตี่ยอะไรก็ไม่รู้นั่นคือหอคอยแห่ง อิสระค่านะครับคือค่าอย่างอิสระนั่นเองนะครับเหมือนธงเสรีกัญชาหรือเปล่าไม่น่าใช่ หวัดดีจ้าฉันรู้ว่าแกซ่อนอยู่นะแจ๊ ที่ไหนมีปืนเอ๊ะที่นั่นมีโปรที่นั่นโอ้โหพูดถูกแป๊บหนึ่งไอฟรีคุงโอ้แกนี่เล็งไว้เลยอ่ะ แกไม่คิดจะให้ฉันเอาเก็บ safe zone สักก้าวหนึ่งเหรอเฮ้ยกินน้ำแป๊บ มันยิงกันตรงไหนวะ แกแก้ระบบเสียงหน่อยก็ได้นะเส้นเสียง เปลี่ยนกระบอกลูกกระสุนสักใกล้เลย ได้ยิงคนเดียวก็พอมะ อะไรวะเนี่ย วิ่งดีกว่าครับตอนนี้เราต้องวิ่งไปนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วพอก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยปลื้มกับระบบบางอย่างของเซิร์ฟนี้สักเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหอุกกาบาตถล่มลูกฟ้าถล่มโหโลกกำลังจะแตกใจเย็นใจเย็นใจเย็น โลกกำลังจะถล่มแล้วเหรอ ใจเย็นเย็น โอ้โหรู้เลยถล่มยังไงครับ ไปดีกว่าครับกลับ ไม่ได้สินะ โอเคไปไปไป โอ้มันยิงโอ้ยไอ้นี่ไอ้พวกที่มันรวมอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกนี่ว่ะ โห บ้านแกนี่ยิงปืนได้เมฟเกินนะ โอเคครับ เกาะใบบัวไปก็ได้ครับ โห ยิงกันมันเลยมีคนมี M4 ด้วยครับ ใจเย็นๆนะเว้ยไอ้พวกกระจอกทั้งหลายเฮ้ออ๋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 อชั่วร้ายกันไปตามๆกันนะครับ เห็นคนแล้วครับแต่เขาไม่เห็นผมลงแป๊บ เขาไม่เห็นว่าดีแล้ว ดีแล้วตรงนั้นจะมีสะพานข้ามครับเราไปตรงนั้นดีกว่าครับ หุย ยิ่งเล่นยิ่งเสียวครับมีดอันสำคัญเลยนะเนี่ยมีดนี่สำคัญที่สุดแล้วอาวุธเทพทูคือมีดครับไม่ใช่ครับ <coughs> มีดปาดคอเลย <coughs> โอ้ยแป๊บหนึ่งโอ้ย ค่อยโล่งหน่อยกินน้ำ <coughs> พูดเยอะเกินครับ ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียงผมแหบแน่เลย โอเควันนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ครับ จึ๊บ เหมือนผมเห็นคนครับ เขาเห็นผมด้วย หวัดดี มันวิ่งไล่กันนี่ว่ะ โอเค แกตายแน่ แกตายแน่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมาตาย เฮ้ยจบ ความแม่มันอยู่ในหัวใจเว้ย อ้าวมันหมดพอดีเลยอะ โอเคครับ นี่ปืนพกปลอมๆจอมปลอมมาหนึ่งอันนะครับโอ้กระจอกเกิน จริงๆปืนมันเล็งยากมากนะครับ นั่นไง อุ้ย มันยิงปืนใส่ผมอ่ะมีดอันสุดท้ายที่ห่วงของรักของห่วงของผมอ่ะ แอดมินบอกปกติเด้ไอ้สองไม่เล่นแล้วเชี่ย งอนเซิร์ฟ